สวัสดีทุกคนกันด้วยครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกมเทอราเรียกันอีกเช่นเคยเย้ สำหรับภารกิจในวันนี้ก็คือการตีบอสให้เยอะที่สุดเท่าที่ผมจะไหวซึ่งก่อนที่เราจะไปตีบอสกันเนี่ยผมสามารถ craft ชุดใหม่ได้เป็นไอเทมชุด Halo นะซึ่งไอเทมชุดนี้พลังป้องกัน 24 เมื่อเทียบกับชุด adamantite เนี่ยจะพลังป้องกัน 22 แต่ว่าแร่ adamantite ผมเนี่ยน้อยมากดังนั้น adamantite เนี่ยผมจะทำแค่เครื่องเจาะพอ adamantite ผมจะหมดแล้วเนี่ยแล้วก็แท่งเหล็ก Halo เนี่ยได้มาจากการตีบอสลูกตา 2 ลูกที่ผมตีไปในคลิปก่อนนั่นแหละโบนัสเซตของชุด Halo เนี่ยคือมันจะมีโอกาสเป็นอมตะชั่วคราวเมื่อโจมตีศัตรู ผมจะหลบหลีกการโจมตีครั้งถัดไปแล้วก็ที่ NPC ที่ใส่หมวกคนนี้เนี่ยเขาจะขายปืนทำลายสภาพแวดล้อมพอได้ปืนมาแล้วเนี่ยให้มาซื้อที่ Green Solution ซึ่งบอกเลยว่าราคาแรงเอาเรื่องซึ่งปืนนี้บอกเลยว่าดีเพราะว่าสามารถทำลาย biome ความชั่วร้ายได้ เป็นไงล่ะกลับมาเขียวขจีเลยคือมันดีกว่าผงชำระล้างของไดแอดอะเพราะว่าผงนั้นเอาจริงมันก็แบบชำระล้างได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เครื่องเจาะม่วงผมตอนแรกเนี่ยจะยังไม่สามารถเจาะแร่สีเขียวนี้ได้แต่ว่าตอนนี้ ก็ยังเจาะไม่ได้ มาเลยเจ้าหนอนเหล็ก โอ้ยตัวอย่างยาวอะโอ้แบบนี้จะตีไปยังไงก็โดนหลบโอ้ยกระจอกกระจอกเกินเฮ้ยลูกน้องเขาเอาเรื่องอยู่อุ้ยเมื่อกี้หัวพุ่งชนอ่ะแล้วยังไงอะครับผมไม่โดนหรอกNPC โดนฆ่าตายหมดไม่นะพลังสามัคคีผมไม่เป็นไรผมมีเลือดอยู่เว้ย Oh my god เป็นไงล่ะเกาะผมหนาเว้ย แม้ว่าผมจะโดนหนอนพุ่งชนแต่ว่าผมก็ไม่ตายเดี๋ยวผมมีปืนอยู่นะใช้ปืนดีกว่าปืนผมเนี่ยเร็วแรงรัว เฮ้ยด้านหลังเอ้ยเห็นอยู่ <laughs> ยิงไปยังไงก็โดนอุ้ยเลือดบอสโคตรเยอะตั้ง 80,000 ปิกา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 จูกูทำอะไรไม่ได้เลยด้วยพลังความสามัคคีเรียบร้อย บอสหนอนเหล็กตัวเมื่อกี้มันจะให้ Soul of Might ซึ่งมันสามารถเอามา craft ปืนฉลามได้ของที่ใช้ก็ตามนี้เลยในการจะซื้อชิ้นส่วนปืนเนี่ยจะต้องมาซื้อที่ไอ้คนนี้ใน biome ที่แบบมีหลุมศพเยอะๆและก็อาจจะต้องอยู่ในทะเลทรายด้วยอันนี้ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆคือต้องมีหลุมศพเยอะๆไว้ก่อน มันถึงจะขายแล้วก็พอมันขายปุ๊บเสร็จแล้วก็มาทำการ craft Mega Shark พลังโจมตีระยะไกล 30 มีโอกาส 50% ที่จะไม่สูญเสียกระสุนจัดมาลองดูกันซิว่ามันจะโหดประมาณไหน ว้าวโอเคใช้ได้อยู่มาพร้อมตบบอสตัวต่อไปพร้อมลุย skeleton เหล็ก ไม่นะเดี๋ยวใช้อาวุธผิดโอเคมาพร้อมลุย
โอ้ไอ้เจ้ามนุษย์ไม่เจียมตัว แกจะต้องตายแน่นอน
เฮ้ยอะไรฉันจะตายเพราะแกได้อย่างไรแกดูพลังสามัคคีของฉันถ้าฉันยังแพ้อีกก็ให้มันรู้ไปนี่ทุกคนดูทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ ปั๊บเอาน้ำผึ้งเว้ยเอาน้ำผึ้งเสร็จแล้วก็วนมาตรงนี้เอาหัวใจ
เที่ยงคืนแล้วไม่หลับไม่นอน ชั่ว
แค่ฉันไม่นอนตอนกลางคืนเนี่ยฉันกลายเป็นคนชั่วเลยเหรอเจ้า skeleton ตัวนี้มันจะยิง beam เว้ยมันจะมี beam อยู่ที่มือเฮ้ยถ้าเกิดว่าผมเคลียร์มือมันก่อนน่าจะโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวเลือดไม่ลดเลย อาจจะไม่จำเป็นเฮ้ยอยู่ใกล้ๆแท่งไฟไว้ มันจะได้แบบโดน damage ของไฟแล้วก็โดน damage ของฝนด้วยโอ้ปิกาจูนายนี่มันไร้ประโยชน์จริงๆเฮ้ยแล้วจะให้กูทำอะไรอ่ะฉันขอโทษฉันคาดหวังกับตัวนายไปเอง กระโดดขึ้นมาลงหน่อยปั๊บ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  ลูกกระสุนผมนี่เยอะอยู่นะเนี่ย damage ผมอยู่ที่ประมาณ30กว่าโอเคเติมเลือด1ดอกปึ๊บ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 เอาน้ำผึ้งหน่อยจ้าแล้วก็มาตรงนี้ตีมาตีปาตีปาเฮ้ยอยู่ใกล้ไดแอดก็ดี เมื่อกี้เหมือนว่าจะมี buff อะไรสักอย่างเฮ้ยเลือดจะหมดเดี๋ยวนะอยู่ใกล้หัวใจไว้เถื่อนอยู่นะเนี่ยตัวนี้ ปั๊บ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  พลังสามัคคีผมตายเพียบเลย ลงมา ปั๊บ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 อะไรอ่ะมันเลื่อยมันมีเลื่อยเว้ยแล้วก็มีมือตะขอ แต่ว่ามือบีมมันหายไปแล้วเว้ย โอเคเผลอๆนี่อาจจะแบบจบเกมได้เลยนะเนี่ยตอนนี้เป็นเวลา 2:00เรียบร้อยเหลือแค่หัว
โอ้ยมึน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 
อีกหน่อยแกก็ไม่มือแล้วเพราะว่าแกน่าจะตายไม่ว่าแกจะไปสุดขอบอวกาศฉันก็ไม่ปล่อยให้แกรอดหรอกปั๊บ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 ลงมาลงมาลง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 ดีวะเอาไปอยู่กับ NPC สบเสยมานี่มันจะได้โดนไฟเรียบร้อยไอกระป๋องกองแก๊งได้ Soul of Fire มา ซึ่ง soul นี้สามารถทำเหรียญตาได้แล้วก็สามารถทำดาบ Two Night Eight ได้ซึ่งดาบนี้พลังโจมตี 74 เอฟเฟกต์เหมือนว่าจะไม่มีซึ่งผมไม่เอาบอกตรงๆว่าตอนนี้ชอบอะไรที่แบบเป็นสายระยะไกลซึ่งผมมีเหรียญตาระยะไกลด้วยโอ้โหบอกเลยโคตรเข้าทางจัดมา ป๊าบ เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ 12% ซึ่งเหรียญตาอันนี้ สามารถเอามา craft ต่อได้ เฮ้ยมีมืออยู่เอามือมา แล้วก็มา craft ที่โต๊ะ Tinker เพิ่มแรงกระเด็นเพิ่มความเสียหายของอาวุธกายภาพจัดมาเลย ป๊าบ เรียบร้อยเอ้าเดี๋ยวยังรวมได้อีกเหรอเฮ้ยมันจะสุดเกินไปแล้วนะแล้วถุงมือนี้รวมได้นี่รวมเข้ากับหินไฟได้อีกเรียบร้อยของตันเพิ่มแรงผลักกระเด็นของการโจมตีกายภาพและการโจมตีกายภาพจะทำให้ติดไฟว้าวเพิ่มความเสียหายและความเร็วของอาวุธกายภาพ 12% ปรับการใช้อัตโนมัติสำหรับอาวุธกายภาพเพิ่มขนาดของอาวุธกายภาพให้ใหญ่ขึ้นไม่รู้ว่าอาวุธระยะไกลมีผลหรือเปล่าสังเกตที่กล้วยผมเว้ยจะมีไฟ แสดงว่ากล้วยเนี่ยเป็นการโจมตีกายภาพแต่ว่าเป็นระยะไกล เพราะว่ากำปั้นเนี้ยเขาไม่ได้ระบุว่าจะเป็นการโจมตีระยะใกล้หรือไกลเขาบอกแค่ว่าเป็นการโจมตีกายภาพพอกล้วยย่างไฟอะครับผม สังเกตที่มอนน่ะมอนติดไฟเว้ย นานี้มาแล้ว มันคือหอยโบราณ ปั๊บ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 โอเคเฮ้ยแกทำไมจะต้องปลุกข้าด้วยโอ้โทษทีโทษทีโทษทีฉันไม่รู้ว่าแกเถื่อนขนาดนี้ปั๊บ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 เอ้ยหอยนี้แม่งบินได้ด้วยหอยหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยหอยฉันพ่นเลือดได้แย่จริงแย่จริงแย่จริง เลือดจะหมด อย่าหาทำ <laughs> ชื่อภารกิจทุเรศมากได้อะไรมาได้ staff มาอัญเชิญขังคาวเวทแดง ยังไงวะ เป็น summon อยู่กับตัวผมเว้ยสำหรับภารกิจต่อไปของผมเนี่ยจะเป็นการตบบอสที่ biome jungle นะเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะ มันจะมีบอสต้นไม้อยู่ซึ่งบอสนี้ผมจะต้องทำการทำลายดอกไม้สีชมพู ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะมีอยู่หรือเปล่าเนี่ยเพราะว่า biome jungle ของผมเนี่ยโดนความชั่วกลืนกินจะหมดแล้วเนี่ยถ้าดอกไม้สีชมพูไม่มานี่คือแบบโอ้ไม่รู้จะทำไงแล้วเนี่ยต้องมานั่งชำระล้างเอ้าเจอเฉยเลยวะเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าผมทุบแล้วมันจะมาเลยไหมอะ เอาลองดูเอาอยู่ด้านล่างเฉยฮัลโหล เอ้าถ้าผมฆ่ามันได้อะของมันก็อยู่ด้านล่างดีวะ เอานะ ปั๊บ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  ต้องพยายามหนีก่อน หามุมที่ใช่กับคนที่ชอบ <laughs> ถึงไหม มันจะมาไหมอะ เฮ้ยมาอยู่นะ โอเคแสดงว่าคือตัวมันอะมีแค่อุ้ยตายกูตายกูตาย คือตัวมันน่ะมีแค่นี้เว้ยมีแค่ดอกลูกนี้น่าจะทำแพลตฟอร์มก่อน โอ้โหยังเถื่อน โดนลุมอ่ะเดี๋ยว โดนมันปิดทางสำหรับเครื่องเจาะของผมเนี่ยมันสามารถใช้ตัดต้นไม้ได้ด้วยเพราะว่าเครื่องเจาะของผมตอนนี้บอกเลยว่าเถื่อนจัดงั้นเลื่อยก็ไม่จำเป็นแล้วลองขุดแร่เขียวดูซึ่งขุดได้ด้วยโอ้โห แต่ว่าไม่สามารถขุด dungeon ได้ได้แร่ใหม่แล้วเป็นแร่ chlorophyte เหรอ ใช่ไหมอะ น่าจะอ่านว่า chlorophyte คล้ายๆกับคลอโรฟิลอะ น่าจะประมาณนั้นซึ่งแร่นี้ น่าจะแบบสามารถเอาไปทำชุดเถื่อนๆได้เว้ย biome นี้เถื่อนอะผมลุย biome อื่นอะบอกเลยว่าเลือดแทบไม่ลดยังมีเครื่องเจาะที่ดีกว่านี้อีกเหรอสนใจชุดเกราะนี่ไงเจอแล้วดอกไม้เฮ้ยเจอเยอะอยู่นะโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำแพลตฟอร์มกันแถวนี้แล้วกันมาแกอยู่ไหนมาเดี๋ยวนี้ยิงไปก่อนเลยโอเคสวยมันโดนไฟผมอยู่เว้ย ผมสามารถหลบตรงเถาวัลย์มันได้ถ้าไม่โดนสีชมพูโอเคอยู่ แต่ว่าสีชมพูมันเหมือนว่ามันจะยิงกระสุนหรือเปล่า ใช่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  ยิงเมล็ดสีชมพูนั่นแหละ แพลตฟอร์มประมาณนี้ถือว่าใช้ได้อยู่ โอ้โหทุกคนดูสิมีแพลตฟอร์มกับไม่มีแพลตฟอร์มนะบอกเลยโคตรต่าง เติมเลือดก่อน แล้วก็ผมเนี่ย buff ยาเกราะมาด้วย
ไอ้เจ้ามนุษย์แกจะต้องสิ้นชื่อพ่อข้า
ฟันไปเถอะฉันคือชายที่จะเป็นราชาโจรสลัด โอ้โห
เฮ้ยไอ้เจ้ามนุษย์ผิดเรื่องแล้ว
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษอุ้ยกูตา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 ย กูตายจริงๆแพลตฟอร์มเล็กไปเหรอ แม่งเอ้ยปล่อยหนามมารัวๆ น่าจะได้อยู่ถ้าผมได้เติมเลือดอะน่าจะไหว ถ้าไม่ได้เติมเลือดก็น่าจะตายกูว่ากูตาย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 ดีนะได้เติมเลือด เฉียดนิดเดียวเกือบแล้ว มันติดแง่งหินนะดิเนี่ยแง่งหินตรงเนี้ย อ๋อเรียบร้อย โอเคเคลียร์แง่งหินก่อนเพื่อแบบมาตบกับมันอีกรอบหนึ่งตอนนี้ผมได้กุญแจวิหารมาแล้วแต่ว่าจะยังไม่ไปลุยวิหารในวันนี้และก็ได้ปืนใหม่มาลองยิงดู ปืนระเบิด damage แรงอยู่นะแต่ว่าผมชอบปืนฉลามมากกว่า แล้วก็ตอนนี้ผมได้แฟชั่นใหม่มาเว้ยมาทุกคนมีตำนานกล่าวไว้ว่าถ้าเกิดว่าปักไฟครบ100อันมันจะทำให้เกิดเรื่องราวปาฏิหาริย์นี่ไงเรื่องราวปาฏิหาริย์มาแล้วทุกคนมันก็คือจะมีไฟพวยพุ่งโจมตีใส่ผมนั่นเองพื้นที่โดยรอบจะมืดดับไป แล้วก็สังเกตที่ทอร์ชเว้ย มันก็จะดับเหมือนกันอดทนไว้อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเติมเลือดไม่ได้อีกติด cooldown อยู่นี่ไงได้มาแล้วทอสกอสมันจะทำให้คบเพลิงปกติเปลี่ยนสีตาม biome ที่ผมอยู่ปั๊บ ลองดูซิ สวยๆป่ะโอเคทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ